นี้ก็คุณหมอมา ฉีดยาให้น้องดาวนะครับเอายาให้น้องดาวนะครับผมเรียบร้อยครับ
เล่นครปฐม
แป๊บเดียวนะ เรียบร้อยแล้วครับ พี่เดือนนิ่งกิ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ซีครับวันนี้ก็คุณหมอมา ฉีดยาให้น้องดาวนะครับเอายาให้น้องดาวนะครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสามใช่ไหม
ฮะ
สิบสามใช่ไหม
ดูนะครับคุณหมอมานะครับ
สามปีครับ
สิบสาม เฮ้ยทำไมตัวมันโตวะ
อืมสามมันยมสมบูรณ์
ว่าแต่ผมก็ยังไม่รู้แก่เนาะ
ฮะ
พี่เดือนสิบสามมันเดือนมิถุนายนนี่
ดูนะผมนี่มีรถไอติมมานะครับแม่แม่ซีครับ
เหรอ
ได้กินดีอยู่ดี
คุณหมอเอายามาฉีดนะครับให้น้องดาวนะครับ
มึงออกเดินมั้งวะล่ะต้องออกเดินด้วยนะ
ดูดูเข็มดูเข็มครับแม่
คนด้วยเดี๋ยวแม่อ้วนไป
ครับเดินอยู่ครับ
อืม
แต่พ่อเขาน่ะไม่ได้เดินหรอก
อืมฮะ
พ่อของเราน่ะไม่ได้เดิน
ชื่ออะไร
เนี่ย
นี่ รูปร่างแบบนี้ดีแล้วไม่อ้วนไม่มีไขมันเออ
เนี่ยพูดหยอกล้อกันนะครับ
คนบอกว่าถ้ายางดีๆได้ไม่ควรไม่กี่เดือนได้
<laughs> ฉีดให้พอเลินเลยนะครับนี่ นะ ยานะครับ
อร่อยไหม
ก็จะติดตามดูนะครับว่าคุณหมอจะฉีดยังไงตรงไหนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
เอ้ยมันมันใช้งา งา แทงไหม
เราใช้งานแทงไหม
ไอ้ท่อนไม้อะ
ก็แทงเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วพยายามอย่าให้มันใช้งาแทง
ค่ะ
แฮะแฮะไว้นะ
ค่ะ
เออมันจะได้ยาวขึ้นมาแล้วไม่กระทบไอ้ระบบประสาทที่เนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ขากรรไกรกับสมองก็เทียมถึง
ค่ะ
อืมครับหมอก็แนะนำมานะครับ
สมอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่มันอายุอะ
แม่นี้ประมาณยี่สิบสองปีค่ะ
ยี่สิบสอง
แม่แป้งอายุประมาณยี่สิบสองปีนะครับ นี่เราก็เดินไปดู
ไปไหนพี่จันหอมถวาย
คุณหมอกันครับ
นี่พี่จันหอม
ตามติดชีวิตคุณหมอนะครับผมวันนี้
จ้าคือหาวดีแท้ยางตามคุณหมอ
<laughs> อยากฉีดยาจ้าอยากฉีดยาครับคุณหมอบออยากฉีดตูดบอบุญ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  เรื่องบุญน้องเจ้าน้องเจ้าเอ้ยนอนเจอนอนโช นี่นะเด้อเป็นพี่เดือนนะครับ พี่เดือนก่อนนะครับไม่ไม่เสียครับ
ไอ้ไอ้วันชื่ออะไรวะ
เลื่อน
ไอ้เลยไอ้นี่เอาออก แล้วเนี่ยเอาออกเอาไปใส่ไว้ในห้องเมียเองนะ ช้างแม่งกิน
ครับไม่ถึงครับไม่ถึง
นะ
ไม่ถึงช้างไม่ถึง
เอ้ยมึงจะนั่นช้างแม่งฉลาดจะตายแม่งเอ้ย
ดูนะครับ
เถียงอีกกูเจอมาแล้ว
เจอเหรอ
เออ
เอา
ปึ๊บเรียบร้อยครับ
ช้างเล่นครปฐมอ่ะ
แป๊บเดียวนะ เรียบร้อยแล้วครับ พี่เดือนนิ่งกิ๊บ
ครับ
เออไม่ตียาให้เขานะดูดู
คุณหมอไม่ได้ฉีดให้คุณมือปืนคุณหมอบ้างหมดเนี่ย
โอ้ย อืม นี่นะคุณหมอเป็นกันเองนะครับพูดหยอกล้อกับพ่อเลินสนุกมากนะครับผม แล้วเราไปดูเชมต่อไปนะครับ
พรใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับคุณพี่จันหอมนะคะ
นี่นะครับผม พ่อเลินก็คุยปรึกษากับคุณหมอนะครับ
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา
ระวังนะเว้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เนี่ยไอเนี่ยรั้วเนี่ย
กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสาธุสาธุสาธุ
แม่งซน เดี๋ยวขาเป็นไร เออมันซนอ่ะแล้วมีคนอยู่ตลอดใช่ไหม
ครับมีตลอดครับ
อืม
เออ
ก็ติดติดกล้องไว้ด้วย
ระวัง เออ
ดูนะครับ
แล้วแม่ปล่อยไม่ได้
กินทำไมเยอะแท้
แม่มันปล่อยไม่ได้เหรอ
มันกินกี่อันแล้ว
ไม่ได้ครับเพราะว่า
มันกินกี่ถ้าปล่อยก็ลื้อข้อหมดอะค่ะคุณหมอโอ้
ชอบของกินอ่ะคนไม่เดินผ่าน
โอ้
ไม่ใช่ก็เองก็อยู่ตรงนี้ห้ามคนให้คนเดินตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ กินยังไงกินกันคุณได้อันที่สองเลยนะ
อย่าให้ไปแตะมัน
ครับครับ
พ่อ
ถามว่าที่แม่ปล่อยไม่ได้เพราะว่าปล่อยแม่แม่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกติดนู่นติดนี่แม่จะไม่
ไม่กิน ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่จันหอม
ร้อง บอกควาน
อืมครับ
ในหางมันคดนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
ครับนิดเดียวครับ
เออมึงระวังโตขึ้นแม่ง
ตาสองสีด้วยคุณหมอ
ฮะ
ตาสองสีด้วย
ตาทองสี
เออมึงระวังอ่ะ
อะไร
เอาระวังมันไม่เหมือนไอ้นี่อ่ะ
จริงเหรอ
เออระวังให้ดี
ทับวันพระด้วยนะคุณหมอ
เวลา เวลาฝึกอย่าไปลงไม้ลงมือหนักนัก สองปีสามปีอ่ะถ้าเป็นไปได้แม่งถึงสามปีเลยหนังจะได้หนาเหมือนเหมือนไอ้ช้างแอฟริกา ปุ๊บเลย
จับได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ผมกลัวผมจับไม่ได้
โอ้ยอยู่นี่ชำนาญจะตาย
จริงเหรอ
ช้างธรรมชาติช้างป่านะมันแยกจากแม่เท่าไหร่หรือเปล่าห้าปีเออ
ครับ ครับ
จากคุณป้าพี่ไลเอาไอ
นี่นะ
แม่มันไล่
ศครีมสองร้อย
ก็ปรึกษาคุณหมอกันนะครับแม่เสีย
ไม่ธรรมชาตินะ
อีกสามร้อยเอาอ้อยจ้า
แม่มันดันออก
นี่แล้วก็ฉีดตูดกันนะครับเมื่อกี้ก็ฉีดของพี่เดือนนะก็เป็น ยาที่คุณหมอมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าต้านโรคติดต่อนะครับ
ไอเมียไม่ได้
ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะ
ยาต้านโรคติดต่อ
นมแม่เนี่ยดีที่สุด
นี่พอเลินก็คุยกับคุณหมอไปนะครับ
เพราะฉะนั้นถึงให้ นานเท่าที่นานได้
คุณหมอก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับผม
ต้องรีบแยกเพราะมันอยู่แถวนี้แล้ว
ครับครับ
เอ๊ะ
ก็ดูสภาพร่างกายของ
แล้วมาแล้วแล้วเนาะ อืมแล้วแล้วมันอยู่ติดแล้ว มันอยู่แล้ว
อืมครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ
คุณหมอก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฉีดให้ไอ้
คุณบนกันเจ้าคุณ
อะไรครับในหมู่บ้านช้างเนี่ยครับไม่ใช่เลยไม่จังหวัดเลยก็ประมาณนั้นแหละก็ ให้มันปลูกเองนะไม่ต้องใช้
พ่อโกนไปสุด
นี่ฉีดให้คนในนี้ด้วย
เอาไว้อยู่ไหนช้างอยู่ไหน
นี่คุณหมอก็จะมาฉีดให้นะครับ
วันนี้ไม่ได้มาโรงเรียนกับเขาเลยติดธุระ นายตามหมอมัดมือเนาะ
เรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะกลับแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับของโรงช้างเรามาถ่ายทันพี่เดือนเชือกเดียวนะครับพอดีทำงานอยู่นะครับ
หมอเลี้ยงได้ล่ะค่ะ
คุณหมอเลี้ยงไอติมด้วยนะครับคุณหมอ
ยายเขา
คุณหมอเลี้ยงไอติมเหรอใช่ไหม
หาไปได้
เออเฮ้ยบางขี้มูกไหมเว้ย ไอติมผู้ละแทง นี่นะครับผม นี่นะครับ เอา นี่นะครับ ใครฉีด ใครฉีดยาบ้างวันนี้ หนูได้ฉีดไหม เออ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 มานั่งเล่น นี่นะบรรยากาศ นี่นี่นี่พี่เดือนก็ฉีดตูดละ สบายนะพี่เดือนไม่เป็นไรเนาะเราไปดูพี่เดือนอีกสักแป๊บนะครับ ของน้องดาวของอะไรก็ฉีดหมดแล้วเดี๋ยวผมมาไม่ทันนะแม่แม่ครับ มาดูพี่เดือนนะ ดู รอยฉีดก็อยู่ตรงนู้นนะเห็นดำๆนิดนึงนะครับแม่ปีไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับชิวๆนะครับหุ่นหุ่นหุ่นหันเร็วคักเนาะเดือนเอ้ยนะครับ โอ้โหโอ้โหนะครับนี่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  ดูดูดูเอา ไอติมให้น้องช้างนะครับแม่แม่พี่ครับ เอาไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ย อันนี้เป็นดาราเลยนี่ พี่เจ๊กป้อนอีกนะพี่เจ๊ก นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยเห็นน้ำคนกินกินทุกเชือกนะแม่แม่พี่นี่นี่นี่ แม่แอนนาก็กินเรียบร้อยแล้วอีกอันนึง แม่แอนนาได้ฉีดตูดป่ะนี่ บ่ฉีดตับเดือนน่ะ เอาดาวไม่ได้ฉีดบ่
ฉีด
อ๋อฉีด
ฉีดเดือนกับดาว
อ๋อฉีดเดือนกับดาวแต่ผมมาประท่านดาว <laughs> นี่นะครับ โอ้ ไอเลิฟคือสิมักอ้วน น้องเลิฟคือสิมักเนาะ โอ้น้องดาวกินไอติมน้องดาวกินไอติมท่านบ่ล่ะ โอ้ยไปบ่ท่านน้องดาวกินไอติมสัมมาเบิ่งแต่เลิฟก่อน เจ้ามานี่เร็วเจ้า เจ้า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  ดูดู ดูพี่กับน้องดูพี่กับน้อง พี่ดาวโดนฉีดตูด
ไม่เอา นี่กูถามดี อ่ะคนที่พัดมาได้นอนพัดบอกเอาเวลากูนอนพัดเอา
นี่นะครับ ดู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 อืมนะครับผม
มีใบคานหรือเปล่าว่า ใบโชว์
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ ดูดูดูโอ้ โหโหโห โอ้ยเมืองเมืองพี่กับน้องเมืองน้องขั้นน้องขั้น <laughs> สวัสดีครับผม มาดามมาดาม
ใครบ้างเนี่ยใคร